นางเสือสีดา หลงรักชายหนุ่ม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเสือตัวหนึ่ง ซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เสือตัวนี้เป็นเสือตัวเมีย อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน ที่มีผู้คน เสือตัวนี้เป็นเสือที่ซื่อสัตย์ ไม่ทำร้ายผู้คนในละแวกนั้น พวกชาวบ้านพากันดูแลเอาใจใส่ เสือตัวนี้เป็นอย่างดี เสือตัวนี้เป็นเสือที่รักผู้คน ในหมู่บ้านแห่งนี้ เสือตัวนี้ชาวบ้านละแวกนั้น ตั้งชื่อให้เสือตัวนี้ว่า เสือนางสีดา ในหมู่บ้านแห่งนี้ ติดอยู่กับภูเขาล้อมรอบ และมีสัตว์ร้ายนานาชนิด เสือนางสีดาคอยปกป้อง ผู้คนในหมู่บ้านละแวกนี้ ทำให้ชาวบ้าน รักเสือตัวนี้เป็นอย่างมาก มีอยู่มาวันหนึ่ง ได้มีหมาป่าฝูงหนึ่ง เข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้ เพื่อที่จะมาหากิน เป็ดไก่ของชาวบ้านที่เลี้ยงไว้ โดยที่ไม่รู้ว่ามี นางเสือสีดาอาศัยอยู่ พอพวกหมาป่า เข้าไปในหมู่บ้าน ก่อนที่จะกินเป็ดไก่ของชาวบ้าน นางเสือสีดา ซึ่งเป็นเสืออยู่แล้ว เมื่อได้เห็นหมาป่า ที่จะมากินเป็ดไก่ของชาวบ้าน ก็ได้กระโดดจู่โจมเข้าทันที กับพวกหมาป่า ทำให้พวกหมาป่ากลัว เสือนางสีดาตัวนี้ แล้วพวกหมาป่า ก็ได้หนีออกจากหมู่บ้านแห่งนี้ เมื่อมีเสือที่กำลังปกป้อง เป็ดไก่ของชาวบ้าน คนในหมู่บ้านก็ได้ซาบซึ้ง กับเสือตัวนี้เป็นอย่างมาก เลยตบรางวัลโดยที่การให้อาหาร เนื้อสัตว์เป็นอย่างดี ให้กับเสือตัวนี้ ทุกวันทุกคืนเสือตัวนี้ ที่ชื่อว่านางสีดา ได้เดินลาดตระเวน รอบๆหมู่บ้าน เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้สัตว์อื่น ที่จะเข้ามาทำร้ายคนหมู่บ้านแห่งนี้ พอนางเสือสีดาตัวนี้ ได้เดินไปเจอบ้านหลังหนึ่ง ที่มีชายหนุ่ม อาศัยอยู่คนเดียวในบ้านหลังนั้น ชายหนุ่มคนนี้ เป็นชายหนุ่มที่หน้าตาดี ทำให้นางเสือตัวนี้ หลงไหลหลงรักผู้ชายคนนั้น ทุกวันทุกคืน เสือตัวนั้นก็ได้แต่เฝ้าดู ผู้ชายที่นางรัก พออยู่มาวันหนึ่ง ก็ได้มีเสือโคร่งตัวหนึ่ง เสือโคร่งตัวนี้ เป็นเสือโคร่งที่ดุร้าย ชอบทำร้ายผู้คน เมื่อเสือโคร่งตัวนั้น ได้เข้ามาในหมู่บ้าน ได้เห็นชายหนุ่มคนหนึ่ง ชายหนุ่มคนนี้ เป็นชายหนุ่มที่เสือนางสีดารัก เสือโคร่งตัวนั้น ก็ได้กระโดดจู่โจม เข้าไปที่ชายหนุ่ม แต่เสือนางสีดา ก็ได้กระโดดวิ่งตัดหน้า เสือโคร่งตัวนั้นอีกตัว ทำให้เสือทั้งสองตัวได้ต่อสู้กัน แต่เสือโคร่งตัวนั้น มีแรงเยอะกว่าเสือนางสีดา ทำให้ชายหนุ่ม และชาวบ้านพากันมาช่วย เสือโคร่งนางสีดา บางคนก็เอาไม้ทุบตีเสือโคร่ง บางคนก็ใช้ปืนไล่ยิง เสือตัวโคร่งตัวนั้น ทำให้เสือโคร่งได้รับบาดเจ็บและได้วิ่งหนีเข้าไปในป่า ชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้ ได้ช่วยเหลือเสือนางสีดา นางได้รับบาดเจ็บ จากการต่อสู้กับเสือโคร่งตัวนั้น ทำให้ชายหนุ่ม และชาวบ้าน พากันรักษาเสือนางสีดาตัวนี้ จนกว่าจะหายดี เสือโคร่งตัวนั้น ที่วิ่งเข้าไปในป่า ได้รับบาดเจ็บอย่างมาก โดนทั้งไม้ทุบตี โดนทั้งกระสุนปืน ที่ชาวบ้านไล่ยิง เสือโคร่งตัวนั้น ไม่กล้าเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้อีก ชายหนุ่มและชาวบ้านหลายคน พากันดูแลเสือนางสีดาเป็นอย่างดี เรื่องนี้ก็จบลงแล้ว ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะ ขอขอบพระคุณที่รับชม